ผมชำนาญสว่างศรีหนุ่มโรงงานพลัง TO BE NUMBER ONE ครับ ผมเป็นพนักงานโรงงานน้ำตาลครับอยู่แผนกหม้อต้มครับต้มน้ำเชื่อมครับส่งให้กับหม้อเคี่ยวเพื่อที่เอาไปสร้างเป็นเม็ดน้ำตาลนะครับผมทำมา17 ปีครับ เฉพาะหม้อต้มผมตัวนี้2กะรวมกันก็20กว่าคนสมมติว่าช่วงนี้ผมเข้ากลางคืนก็เข้าทุ่มหนึ่งแล้วก็ออก7 โมงเช้ามันอดนอนจนชินแล้วครับมันก็จะอดนอนหน่อย โอ้สมัยก่อนผมนะสุดยอดทำตัวแบบเสเพนะครับก่อนที่จะเข้าโรงงานมั่งแล้วมาทำโรงงานก็ยังทำตัวไม่ดีอยู่ช่วงนั้นนะครับยามหาซื้อง่ายแล้วก็ไม่มีใครคอยตักเตือนด้วยพอไม่มีใครเตือนกันก็เสพกันในห้องน้ำเนี่ยโอ้โหเปิดเข้าไปเถอะปุ๊บอุปกรณ์เต็มที่แต่ก่อนนี้มันต้องพึ่งมันตลอดนะเหมือนมาพึ่งมันเวลาง่วงนอนเนี่ยต้องพึ่งและหายาดูกันดีกว่าพวกเราทีมงานเราเนี่ยพูดง่ายๆแต่ภาษาบ้านเรามันดีดเนี่ยใช่ไหมมันก็นอนไม่ได้ไงครับมันก็ต้องมาทำงานมันก็อดนอนก็ต้องใช้ยาอีก ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งดันไปเสพแล้วก็ชวนน้องๆมาเสพด้วยโอ้โหน้องเขาแบบเขาล้มเหลวกับชีวิตตัวเองอะมันรู้สึกผิดมากตอนนั้นนะพี่ผมแบบแต่ก็เสียดายเวลาด้วย พอเข้าโครงการว่าใครติดยายกมือขึ้นผมยกมือเลยปั๊บที่ลงในห้องประชุมทีนี้ผมยกมือเลยผมครับผมว่าบางคนอาจจะไม่กล้าแสดงออกอย่างผมก็ได้ไม่กล้าพูดว่าใครติดยายกมือขึ้นหรือใครติดยาผมก็เงียบอายเพราะเงียบอายก็ใช้ยาอยู่นั่นแหละผมก็เลยยกมือเลยผมเองครับเขาก็หาผมไปบำบัดเท้าทองเลย15 วันกลับมาก็เลยดีเลยตอนนั้นยังไม่ได้ประจำเลยพอทำตัวดีทำงานเขาเห็นว่าผมไม่มีประวัติอะไรดังพลอยไม่ไปมั่วซอกไฟกับเรื่องยาเสพติดแล้วก็ไปคอยแนะนำให้น้องๆด้วยก็เลยบรรจุผมก็เลยตัดสินใจเลิกจริงจังครับ
เราพยายามเอาโครงการนี้มานำเสนอแล้วก็ผลักดันให้เป็นรูปธรรมในทุกๆฤดูการผลิตที่มีพนักงานชั่วคราวที่เข้ามาเนี่ยเราพยายามบอกว่าเรามีโครงการนี้นะใครติดยายกมือขึ้นให้ยกมือบอกเราเราจะส่งไปบำบัดเราจะให้โอกาสซึ่งปัจจุบันพี่ชำนาญก็ได้เป็นคนดีคืนคนดีสู่สังคมตามโครงการใครติดยายกมือขึ้นนะคะ
แนะนำใช่ครับให้พวกน้องๆให้พวกไอ้พวกที่ว่ายังเสพอยู่ดูเป็นตัวอย่างไว้อย่างเงี้ยอย่างพี่ก็ผ่านมาเยอะอย่าไปลองมาเลยก็พอรู้อยู่ว่าเขาขายเขาเสพมันก็มีอยู่บ้างแต่ตอนนี้เขาเลิกมาแล้วเพราะพอมีโครงการนี้เข้ามาแล้วอย่างผมคอยสอดส่องดูแลด้วยก็ปรึกษาผมก็แนะนำว่าอย่าไปทำอย่าไปเอาเสียเงินเสียงานเสียนางเขาตัวเองแล้วก็ครอบครัวตัวเองเนี่ยก็จะไม่มีความสุขปั่นป่วนมันอ่ะอย่าไปยุ่งกับมันเลยครับขอร้องถ้าไม่ยุ่งกับมันแล้วดีที่สุดชีวิตอะไรก็ดีขึ้นครับ นอกจากผมยังเป็นนักร้องแล้วนะครับผมก็ยังเป็นตัวแทนที่ว่าเป็นนำเสนอ present งานนะครับตอนนี้ก็ได้ไประดับภาคแล้วก็ได้ติดอันดับมาก็เลยได้ไปต่อของผมไปเจอในโซนเครือของโรงงานนะครับพอเข้างานเย็นผมก็ไปซ้อมกับพวกทีมงานผม 3-4 คนก็พลิกแพลงไปเรื่อยในที่ present งานนะเราจะมีแบบมุกเล่นมีช่วงนี้เป็นร้องเพลงช่อย สุพรรณบุรี เดี๋ยวนี้มีมุมมองใหม่ จะช่วยสังคมของไทย ห่างไกลพิษภัยให้พูดออกมาจากใจเลยนะครับทำให้คนแบบทำให้คนเป็นคนนะพี่ทำให้คนจากที่ว่าไม่เป็นคนเนี่ยไม่มีความหวังไม่มีอนาคตกลับกลายเป็นคนที่มีอนาคตขึ้นมาได้เหมือนว่าดาวแบบจรัสแสงขึ้นมาได้ครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะโครงการนี้สุดยอดจริงๆผมยกมือให้เลย TO BE NUMBER ONE และโครงการการติดยายมขึ้นเนี่ยเจ๋งจริงครับ โครงการนี้ครับมันให้ทั้งความสุขผมให้ทั้งกำลังใจที่ดีและให้ผมได้เป็นต้นแบบที่ดีของเพื่อนๆและหลายคนที่ติดยาอยู่ก็ทำให้ทุกคนเลิกยาได้ผมก็ดีใจในตอนนี้ครับที่ว่าทำให้ทุกคนหันมามองผมที่เป็นตัวอย่างที่ดีว่าเอ้ยมีพี่ชำนาญเขาว่าเคยติดยามาก่อนแล้วทำไมเขายังเลิกได้แล้วทำไมตัวเราเองจะเลิกไม่ได้และทุกวันนี้ก็ยังมีโครงการให้ใครติดยายกมือขึ้นตอนนี้ก็มีคนเข้าสมัครอีกคนหนึ่งคนนั้นผมพาไปบำบัดแล้วเขาก็เลิกแล้วนี่ครับผมดีใจมากเลย ตอนนี้ชีวิตตั้งเป้าครับผมขอเป็นแกนนำที่ดีของเพื่อนๆคือทำตัวให้ดีทำตัวให้มีความสุขกับครอบครัวทุกวันนี้ทำตัวให้ดีที่สุดก็พอแล้วและทำตัวให้มีคนมองรอบข้างเราว่าพี่เขาทำตัวดีเขามีความสุขและคนรอบข้างเรามีความสุขพอใจนะครับทุกวันนี้แค่นั้นพอ ผมขอขอบคุณทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์ที่ทำให้มีโครงการดีๆ TO BE NUMBER ONE ครับผมขอขอบคุณจากใจจริงครับขอบคุณมากครับ